วันนี้จะมาแนะนำที่เที่ยวสำหรับเด็กที่เด็กทุกคนต้อง love แน่นอนชั่งทองฟาร์มเป็นฟาร์มสวนสัตว์ขนาดกลางไม่เล็กและไม่ใหญ่ค่าเข้าคนละ
ช่าง เก็บ
20 บาท ลด 20 ภายในมีสัตว์มากมายนานาชนิด
บาท
เสือ สิงโต ช้าง ม้า วัว กระต่าย เต่า ลิง นก น้องแพะภายในเขามีคาเฟ่ร้านอาหารให้นั่งพักชิลๆด้วยนะสามารถให้อาหารสัตว์น้องๆได้เกือบทุกตัวเลย
แพะ นะ
ใครอยากขี่ม้าขี่ช้างก็ทำได้นะ
ใคร
น้องช้างน่ารักมากเต้นโชว์ไปหนึ่งกลุ่มและเขายังมีบริการรถรางนำเที่ยวรอบสวนสัตว์ด้วยนะ และที่ถูกใจลูกชายสุดๆเลยก็คือที่นี่เขามีสวนน้ำด้วยเป็นสวนน้ำขนาดกลางมีสระเล็กและสระใหญ่มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วย
เป็น
ค่าเข้าคนละ 30 บาทห่วงยาง 30 เช่าชุด 30 แต่สวนน้ำเขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ดูวันมาดีๆนะ
10